11 ขยายพันธุ์ความสมบูรณ์พูนสุข ขยายพันธุ์ความสมบูรณ์พูนสุข วิธีสร้างสุขง่ายๆ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ต้องกำจัดความคิดเดิมๆที่ว่าเบื้องบนประทานหรือตั้งใจกักขังคุณไว้ให้อยู่กับความยากจนและทุกข์ยากชั่วกัปชั่วกัลป์ กำจัดความคิดนี้ออกไปให้หมดสิ้น เพราะมันคือ การยอมรับชะตากรรม หรืออีกนัยคือ คุณเองนั่นแหละเป็นคนกำหนดความยากจนไว้กับตัวเองตัวอย่างไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงมัน เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะพื้นฐานการเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตย่อมมีในสิ่งที่มีชีวิตทั่วไป และแน่นอนว่ามันย่อมอาศัยอยู่ในตัวคุณ ซึ่งการเรียนรู้นี้ทำให้การดำรงชีวิตตื่นตัวอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายจึงพยายามหาทางขยายชีวิตของตน และการที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงชีพอยู่ได้ ก็คือการเพิ่มชีวิตให้มากขึ้นนั่นเอง เราจะเห็นตัวอย่างนี้ได้จากเม็ดพืชที่เมื่อมันหล่นลงบนพื้นดิน มันก็จะเจริญเติบโตและขยายพันธุ์แตกหน่อกลายเป็นเมล็ดพันธุ์อันหลากหลาย และขยายชีวิตเพิ่มขึ้น ซึ่งการขยายพันธุ์ดังกล่าวจะมีมากขึ้นเช่นนี้ตลอดไป ไม่มีวันจบสิ้น การเรียนรู้ที่จะดำรงอยู่ก็จึงจำเป็นต่อทุกชีวิต โดยปริยายความคิดทั้งหมดของเราจึงเป็นส่วนสำคัญต่อตัวเราเอง และยังส่งผลไปยังความคิดเรื่องอื่นต่อไป และมันจะค่อยๆขยายวงกว้างออกเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าทวี เช่น ทุกอย่างที่เราเรียนรู้จะนำเราไปสู่การเรียนรู้อื่นต่อไป ทำให้ความรู้ที่เราได้รับมาขยายเพิ่มมากขึ้นในที่สุด หรือจะมองไปยังความสามารถพิเศษที่เราฝึกฝนทำให้เกิดความคิดและความปรารถนาจะ ฝึกฝนส่วนอื่นเพิ่มขึ้นเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะเราทุกคนล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจความต้องการของชีวิต ซึ่งอำนาจนี้แสดงออกด้วยการค้นหา ทำให้เรารู้มากขึ้น ปฏิบัติมากขึ้น และเป็นอะไรต่ออะไรได้หลาย อย่างมากขึ้น แต่การที่จะรู้มากขึ้น ปฏิบัติมากขึ้น และเป็นอะไรต่อมีอะไรได้ หลายอย่างมากขึ้นนั้น เราต้องมีมากขึ้นเสียก่อน พูดให้ชัดคือ เราจำเป็นต้องมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง ความปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวย จึงเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องการ เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องการเจริญงอกงาม ซึ่งความต้องการโดยธรรมชาตินี้ จะเป็นแรงขับให้ทุกคุณแสวงหาสิ่งต่างๆ เพื่อความสมบูรณ์ของชีวิต และเป็นความจริงที่สุดว่าจักรวาลปรารถนาให้คุณมีทุกสิ่งที่ต้องการจะมี ธรรมชาติคือมิตรแท้ที่คอยเกื้อหนุนแผนการชีวิตของคุณเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคุณอยู่แล้วโดยธรรมชาติ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณควรนำเอาเป้าหมายชีวิต มาผูกติดเข้าด้วยกันกับความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณต้องมีความต้องการจะมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งพึงกระทำ ไม่ใช่ เพียงคงอยู่เพื่อความสำราญอันน้อยนิด มีแม่เหล็กอยู่ในหัวใจของคุณ และมันจะทำหน้าที่ดึงดูด มิตรแท้ แม่เหล็กชนิดนี้คือความไม่เห็นแก่ตัว และการรู้จัก แบ่งปัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่เพื่อคนอื่น พวกเขาก็จะอยู่เพื่อคุณ ปรมหงโยคนันท์ สร้างเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อแข่งขันกับสิ่งที่เคยถูกสร้าง